อืมวันนี้ค่ะทางกกตนะคะคณะกรรมการการเลือกตั้งก็มีการชี้แจงการเลือกตั้งเทศบาล ยี่สิบแปด มีนาคมนี้มีบัตรทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะคะ คือมีการเผยแพร่แถลงการเพื่อชี้แจงการเลือกตั้งเทศบาลที่จะเกิดขึ้นใน ยี่สิบแปด มีนาคมนี้
ครับ
โดยระบุว่ามีบัตรเลือกตั้ง สอง ใบก็คือมีบัตรสีม่วงนะคะอันเนี้ยสำหรับเลือกนายกเทศมนตรี
อืม อือฮึ
และก็จะมีบัตรสีชมพูสำหรับเลือกสมาชิกสภาเทศบาลบัตรสองใบนี้เนี่ยนะคะนอกจากจะต่างกันตรงสีแล้วเนี่ยบัตรสีม่วงค่ะสำหรับเลือกนายกเทศมนตรีเนี่ยจะกาได้เพียงหมายเลขเดียวเท่านั้นนะคะส่วนในขณะเดียวกันบัตรสีชมพูก็จะไว้สำหรับเลือกสมาชิกสภาเทศบาลหรือสทเนี่ยอันนี้สามารถกาได้สูงสุดหกหมายเลขเลย
อืม
อืมอืม
ครับ
แต่ถ้าหากว่าไม่มีผู้สมัครคนไหนที่โดนใจหรือว่าไม่อยากจะเลือกใครเลยเนี่ยนะคะเขาก็จะมีช่องที่แบบว่าไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดเผื่อไว้ให้แล้วอันนั้นเลือกอันนั้นก็ได้เหมือนกัน
อืม อะฮะ
ส่วนเวลานี่นะคะก็สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเทศบาลได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็ต้องมีการพกบัตรประชาชนไปด้วยจะเป็นบัตรที่หมดอายุแล้วอันนี้ใช้ได้แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีบัตรประชาชนคุณก็สามารถที่จะพกบัตรหรือว่าหลักฐานอื่นๆที่หน่วยที่หน่วยงานราชการหรือว่าหน่วยงานของทางภาครัฐเองเนี่ยออกมาให้นะคะในนั้นเนี่ยก็คือเอาง่ายๆต้องมีรูปถ่ายมีเลขประจำตัวประชาชนของผู้ถือบัตรด้วยในนั้นถือว่าใช้ได้
อา ครับผม
นะคะ
อืม
ตอนนี้เรียกว่าการเมืองท้องถิ่น
นะครับ
โอ้โห
นี่คึกครื้นมาก
โอ้โฮคึกคักมาก
นี่ไปถ่ายรายการต่างจังหวัดนี่คือรถโอ
โอ้โห้
ยขับมาหาเสียงกันแบบ
เนาะเพลงต่าง
รถแห่หาเสียง
มีแห่
เพลง
กัน
กันเต็ม
ต่างๆที่กำลัง
เออ
ไปหมดเลยตอนนี้
ดังใน TikTok เนี่ยโอ้โหแบบ
ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เป็นกรุงเทพแล้วไง
อืม
ใช่